สวัสดีครับกับผมพันตำรวจโทอโนทัย สายกสิน ผู้ที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ประเภทประชาชนทั่วไปของจังหวัดราชบุรี ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี
หลักในการดำเนินชีวิตนั้นใช้วิถีทางการอยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ภายใต้หลักคุณธรรม 5 ประการอันประกอบไปด้วย พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู และยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยดำรงตนตามหลักคุณธรรม จริยธรรมมาอย่างต่อเนื่องดังนี้ คุณธรรมด้านที่ 1 เรื่องพอเพียง ได้นำหลักพอประมาณ หลักเหตุผล หลักภูมิคุ้มกัน มาใช้ในการดำรงชีวิตในครอบครัวและส่งเสริมให้บุคคลในครอบครัวได้รู้จักการใช้จ่ายแบบพอประมาณ มีคุณธรรมมาเป็นแนวทาง ยึดถือการประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องและสุจริต ประพฤติชอบและการหาเลี้ยงชีพชอบ มีการดำรงชีวิตที่ดีงาม จนบุคคลในครอบครัวได้รับการยอมรับจากหน่วยงาน และสังคมให้เป็นแบบอย่างกับเพื่อนร่วมงาน ด้านที่ 2 เรื่องวินัย พึงระลึกอยู่เสมอว่าต้องปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่าง ดังนั้นในการปฏิบัติงานหรือการดำรงชีวิต จึงยึดหลักถูกต้อง ชัดเจน โปร่งใส ตรวจสอบได้ รวมไปถึงการมีวินัย อีกทั้งได้ทำการเสริมสร้างและพัฒนาคนให้มีวินัย โดยให้มีการฝึกและสร้างจิตสำนึก เพื่อให้รับรู้ว่าผู้กระทำผิดวินัยต้องถูกลงโทษ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบและวินัยจะได้รับการยกย่อง ได้รับความเชื่อมั่นและศรัทธาจากประชาชนและชุมชน ด้านที่ 3 สุจริต ปฏิบัติตนอย่างซื่อสัตย์สุจริต เป็นแบบอย่างให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และถ่ายทอดแนวทางความรู้ให้บุคลากรในหน่วยงาน และประชาชนให้สร้างสรรค์คุณงามความดี มีความซื่อสัตย์สุจริต และการใช้ชีวิตครอบครัวที่ดีงาม ส่งเสริมให้ครอบครัวของเพื่อนร่วมงานทำอาชีพเสริมรายได้นอกจากงานประจำ ด้านที่ 4 จิตอาสา ตั้งจิตแห่งการให้โดยเต็มใจช่วยเหลือผู้อื่น ยอมสละเวลาทรัพย์สินเงินทอง และกำลังกาย เพื่อทำกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อสังคม รวมถึงยังเป็นการฝึกฝนตนเองเพื่อลดอัตตา หรือลดความเป็นตัวตนของตนเองด้วยจิตที่รู้จักความเสียสละ อันเป็นการที่จะช่วยสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์สุขแก่สังคม ส่งเสริมและสนับสนุนการถ่ายทอดความรู้และรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพื้นถิ่น กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ด้านที่ 5 กตัญญู กระทำหน้าที่อันเหมาะสมของตนเอง โดยการรับผิดชอบต่อตนเอง รับผิดชอบต่อหน้าที่ ครอบครัวและสังคม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของชาติ แสดงความกตัญญูต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ บรรพบุรุษ พ่อแม่พี่น้อง ครูอาจารย์ เพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน ตนเอง และต่อสังคมอีกส่วนหนึ่งด้วย ผลงานดีเด่น ผลงานที่ได้รับรางวัล ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อราชการและสังคม